เย็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้มาสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านยางเครือ ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อยครับ
อันนี้บ้านยางเครือนะครับไหนหอดได้จมเดี๋ยว
นี่นะท่วมนี่นี่ของเพื่อนเลย้
โอ
ทั้งนี้ของเพื่อนพอดี
พวกที่อยู่ข้างใต้ในเฮือนกับจนเบิดเลยเนาะ
เมื่อเมื่อ
อ้าวนี่ข้างล่างนี่ท่วมแล้วเนาะ
รวมแล้ว
แต่ดีเนี่ยทางฝั่งนี้ยังต่ำอยู่
ฮะ
ฝั่งนี้ยังต่ำอยู่นะ
น้ำมันเรื่อยเรื่อย
บ้าน
ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกน้อย
บ้านเนี่ยเลยเลยเลย เลยปลายบ้านไปอีกท่วมหัวเลยบ่
ท่วมครับผม นั่นหลังนั่นเห็นแต่หลังคาเนาะ
เออเออคุณ
หลังหลังเห็นแต่หลังคา เขาธรรมดาเลยท่วมแท้ยัง
เออ
เดี๋ยวจะหันไปอีก เนี่ย
อืม
มันธรรมดาเลยของแท้ว่ะ
<laughs> เคยท่วมแนวนี้บ่
บ่บ่ผมมาอยู่นี่กัน สามสิบหกสามสิบเจ็ดปีแล้ว
สามสิบเจ็ดปีแล้วบ่เคยท่วมไม่เที่ยวดิ
บ่บ่เป็นเต็มที่ของแค่โรงเรียน
ตอนนี้ที่ขอดแข้งเลื่อนอ๋อ
ปีนี้มันเออเกินเลย
นี่เฮา นี่ไม่ได้ท่วมเขาเฮาเลยได้นี่
ฮะท่วมดิ
อันนี้ไม่ได้ท่วมเขาเฮาเลยที่ไปฮอดไสนี่
เออไปเรื่อยไปเรื่อยเรียกเออเรียกยังไงที
โอ้ยที่เพิ่งเอิกเพิ่นบ่
โอ้ยไม่หอดหัน
โอ้ยอย่าไปเพิ่งเอิกเลย
พ่อพ่อ
<laughs> เอาแค่นี้ล่ะโอ้ย
โอเคนี่แหละ ปวดแล้วเดี๋ยวหลังปวดเสียเลยพูดทั้งปวดอีกสามสี่หลังเสียไปเลย
ไกลได้เลย เออ บ่สามสี่หลังมิดเลย
ครับหลังโรงเรียนอีกหลังโรงเรียนอีกก็หมดเลย
เดี๋ยวหลังหลังหลังเรียนเนี่ยเจ้าว่าไปเก็บของเนี่ยเบิดตรงไหน ท่วมข้อเลยบ่
หัวกระท่วมหมดเลยเนาะ
ตอนนี้ท่วมหัวเลยบ่
โบอยู่
บ่อยู่แล้วโอ้ยไปมิดแล้วเรียบร้อย
ท่วม เพราะว่าเมื่อนั้นไปเก็บนั่นก็ เที่ยงเที่ยงนี้เนาะ
อ่า
ไปเก็บโรงเรียนไหม
ไปเก็บของโรงเรียน
เก็บโต๊ะโต๊ะเก็บพวกกัน
อ๋อพวกโต๊ะเก้าอี้เพิ่นเอาไปไว้ใส่ละบัด
เอาขึ้นเทิงชั้นสอง
เอาขึ้นชั้นสองอ๋อ
มาในเฮือนหลังนั้นน่ะคือเสียเลย
อ่า
เมื่อ
ไหนเห็นตะลังค่าอยู่น่ะ
แมน อีกทั้งหลังทั้งหลังโรงเรียนอีกสามหลังเมื่อเคลื่อน
มันซุ่มมันซุ่ม แล้ว โอ้หลังเรือนอีกสามหลังเงิน
แมน
โอ
เมื่อ้ หนีไปหนีไปหนีเสียหมดเลย
ครับแล้วที่ไปใส่น่ะ
ไปบ้าน
ใช่ไหม
หาบ้านอยู่ไสอ่ะ
โอ้
บ้านท่วมพูดมานอนบ้านไม่ไง
อ๋อมานอนบ้านมีไงอ๋อ
บ้านนอนบ่ได้ท่วมมือ
เพิ่นบ่มีศูนย์พักพิงบ่ครับหรือว่าไง
บ่
อาศัยในบ้านอาศัยในบ้าน
พักบ้านญาติบ้านญาติกันพี่น้องกันเนาะ อ๋อ
อาศัยอาศัยอยู่ในบ้านพี่น้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาญาติพี่น้องเป็นไงนะ
เออเออ ดีเนาะบ้านเฮายังมีพอมีพี่น้องซอยกันอยู่
นี่นี่ซอย ซอยกันดี
เออ
เก็บของเก็บยังก็เก็บ
หมออื่นเขาตกสั่งศูนย์พักพิงเด้อ
แมน
บ่มีคนซอยเด้อ
งัวควายเขาวัด
เออโคข้าวัด
งัวงัว
เอาไปใส่เอาไปใส่บ่
ไปวัด
วัดได้ล่ะ
วัดยังคือ
วัดยังเครือบ่อ๋อ
แมนมันสูงอยู่ข้างต้นยางข้างสวนผม
อ๋ออ๋ออ๋อ มันจะบ่ปนกันบ่ว่างัวไผงัวไผ
โอ้ก็อยู่เขาอยู่ตัวของไปของไปเนาะ
จักแล้วเนาะ
เลี้ยงมาเจ้าเด้อ
เออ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  จากบ้านยังเครือไปอีกเป็นบ้านหยังกันนะ
บันจิกวัวนี้นี่เลยบ้านหลังนี้ไป
แล้วบ้านหลังนี้ไปไปมองสังกะสีเพิ่นบอกบันจิก
แมนแมนเลยกันไปหน่อยหนึ่งเป็นบ้านจิก
อ๋อเลยเนี่ยบันน้อยนึงเป็นบันจิก
ครับสิบสี่หลังคาอยู่หัน
อ่า อยู่ห่างสิบสี่หลังคาแล้วก็บันจิกไปอีกเป็นบ้านหยังบัน
ตัวไหนกับบ้านนุ่นแดงฟังนี่เมืองแสน
อ๋อบ้านนึงแดง บ้านนึงแดงแล้วบันขอบมึงแสนเป็นบ่บันนี่
แมนครับแมน
โอ้บันบันแดงก็โดนท่วมเพื่อน
โดนมันมันมันนุ่นแดงขาแข้ง
แห่งคักก็นี่
ครับครับ
โอ้บันบันข้อมึงแสนผมโทรหาพี่เล่าวันหนูเพิ่นว่า
เพิ่นน่ะกระถ่วมเนี่ย
ทอมเอวน่ะท่วมสูง
เขาเขาต้องมีหมองอยู่เนี่ยคือสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเฮามันกี่ลายโพน
เออ
มาอยู่สี่สิบปี สามสิบเจ็ดสามสิบแปดปี
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดปีแล้ว
ถึงมาอยู่วันนี้มาอยู่แล้วมันมีพี่
เออ เพิ่งท่วมนี้เนาะ
พี่น้องกันยากเดือดร้อนพี่น้อง
เออ
นี่คือในหมู่บ้านอีกจุดหนึ่งครับที่ระดับน้ำท่วมมาถึงเกือบเข่าแล้วครับ
หลวงเขาแล้วไปบ่ได้แล้ว
เออ
ไปบ่ได้ ในกำแพงเขาเฮ็ดใหม่
เออเฮ็ดใหม่ๆเนาะ
เสียหมด
เอ้ย
รวมหมดหลังนอกแห้งเลย
เออทางนี้ท่วมไปเบิดเลย
รวมหมดเลยไปบ่ได้ชั้นทางชั้นซ้อนไปบ่ได้เลยจบ
เออ
ที่บ้านยางเครือไม่ได้มีการตั้งศูนย์เฝ้าระวังและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเหมือนที่อื่นครับชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมนะครับก็จะไปพักที่บ้านญาติหรือบ้านคนรู้จักนะครับช่วยเหลือกันตามภาษาพี่น้องนี่คือความน่ารักและสวยงามของคนอีสานบ้านเฮาที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อกันไม่เสื่อมคลาย
บ้านเฮาเนี่ยมันเดือดร้อน
เป็นผู้เลื่อน
เออจากครัวเรือนเออแล้วก็เดือดร้อนความร่วมเดือดร้อนซ้ำใดแน่
แล้วก็เดือดร้อนมันก็เดือดร้อนหนักแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยมันก็ท่วมหนักเป็นประวัติศาสตร์
เออ
นี่นี่ตามที่สำรวจเพิ่นเอ่อ รายงานก็สามสิบ
เนี่ยผู้เห็นเมียผู้ใดผู้น้อยๆคนนั่งบ้าง
สามสิบสามหลังคาเรือน
สามสิบสามหลังคาเรือน
แม่น
ที่ที่ที่อยู่บ้านบ่ได้เลยบัดนี้
พอว่าพอพออยู่ได้
ฮะไปอยู่ไส
แต่ว่าก็สวด
บ่อ๋อมันอยู่ข้างใน
สามสิบสามก็พออยู่ได้แต่ว่าที่อยู่บ่ได้อีหลีก็ประมาณสิบกว่าหลังคาเรือนนั่น
สิบกว่าหลังคาเรือนอ๋อ
แม่นตัวนั้นก็ท่วมเลย
ท่วมสูงสุดเท่าไหร่
ท่วมสูงสุดก็ท่วมหัวลิบพุ่นแล้วครับ
ท่วมหัวลิบเลย
พูดหน้าโรงเรียนนั่นแหละอีกหลังหนึงเนี่ยบ่
เออหลังเรียนเออ
สองหลังอยู่หลังโรงเรียนเนี่ยก็
เออมันมันไปบ่ได้ผมผมกับแย่ไปหอดแค่นี้
เพียง เออนั่น นั่นแหละ
ผมมีเรือผมมีเรืออะไรกับบ่กล้าไป
ก็คิดว่าว่าทำนี่ยังแต่คิดเบิ่งในบ้านนี่ก็ยังเคียงแง้วแล้วเนาะ
บ่ เออ
เราผู้อยู่นอกบ้านก็สิว่า
ข่อยลงไปอยู่เฮือนข่อยเจ้าสิฮอดหน้าต่างเนี่ยค่ะนี่ก็
เออเออเออ
ของไม้นี่
แต่ว่าเว้าเป็นกับกำแพงโรงเรียนบ่มีแล้วเขาลักหนีหมด
กำแพงโรงเรียนเสีย
เออ เออ
กำแพงโรงเรียนน่ะเนี่ยมาบ่เห็นแล้วเสื่อมรีบ
ครับ
เออ ว่าเป็นประวัติศาสตร์
บ้านบ้านนี้มีหน่วยงานใดมาซอยบางบ่หรือบางใด
โอ้เรื่องหน่วยงานกับทางอำเภอครับทางอบตก็มา
อบตอ๋อเพิ่นมาจักเทื่อล่ะเพิ่นมาจักเทื่อล่ะ
ทางหน่วยงานทางอำเภอ ว่าน้ำมาลงมานี่ก็สามเทื่อดอก
สามเทื่อแล้วบ่ เพิ่นเพิ่นเอาหยังมาให้แหน่
มา แต่ถุงยังชีพธรรมดานี่แหละครับพวกเออกับป้าอาหารแห้งของบริโภค
แต่ถึงยังชีพธรรมดาเนาะ
อุปโภคบริโภคนี่แหละ
อ่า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 บ้านบ้านเฮาคือยังบ่ได้ตั้งเต็นท์เป็นศูนย์คือบ้านปะขะแหมผมไปบ้านปะขะมาเพิ่นมีศูนย์เฝ้าระวัง
ผมมาบอตัวนี้เขามัน ทางมันบ่แม่นทางสัญจรที่
อ๋อ
เส้นหลักเส้นใหญ่เขาก็แค่หมู่บ้านผู้หมู่บ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
บ่จำเป็นถึงขนาดเด็ดกลางเต็นท์
อ๋ออ๋อ
ก็แค่ให้สัญญาณว่ามันผ่านได้บ่นั้นเท่านั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ บ้านนี้ถ้าเลยไปนี่เห็นว่าเป็นบ้านน้องจิกบ้านบ้านจิกบ่
บัญชีเกิดบ้านคนวีว่าวันนั่นล่ะ
อ่า บ้านจิกบ้านโนนแดงอ่า
มันมันตัดขาดกันมันไปบ่ได้หรอก
บ้านบ้าน ไปบ่ได้แล้ว
ท่วมหัวเนี่ย
อ่าแต่ถ้าเลยน่ะไปอีกเป็นบ้านหยังบ้านบ้านบ้านคอมแสนอีกไปบ้านเป็นหยัง
แม่ไปบ้านโนนแดง
กระสุดล่ะบ้านโนนแดงกระสุดแล้วบ่
นะ แม่
อ่าบ้านโนนแดงอยู่กลางเกาะแล้วก็หลังจากบ้านโนนแดงไปก็เป็นมูลเลยบ่บัด อ๋อปกติมูลแล้วอ๋ออ๋อ
นั่นบ้านนั่นก็ ไปใส่มาใส่บ่ได้คือกันนะ
บ่บ้านมีไผเอาอิหยังไปส่งเพิ่นบ่เพราะว่าน้ำนี่จากกระเจ้าไปนี่ก็ท่วมหัวล่ะ
อ๋อก็เพิ่นกับมีเรืออยู่เพิ่น
อ๋อมีเรือยืนบ่
เอ่อภาคเรือ หน่วยงานของตำบลของอำเภอเพิ่นส่งกันตลอดครับ
อ๋อของคนกลางบ่อ๋อเพราะทางฝุ่นมันขึ้นกับคนกลางเนาะ อ๋ออ๋อทางเจ้าทางเจ้าขึ้นกับคนเมืองแฮมเนาะ อ๋ออ๋อ
นั่นนี่เป็นคนของห้างเพิ่นเป็นคนกลาง แต่ก่อนก็เป็นตำบลเดียวกันล่ะเพิ่นก็แยกออกมา
เออเพิ่นแยกออกมา
ใส่เพิ่น
เอออันนี้คือเนี่ยมาอาศัยเพิ่นเนาะโอ้ย ไม่หยุดไม่ไม่หยุดได้จังมื้อล่ะไม่หยุดได้จังมื้อ
อาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
อาทิตย์แล้ว
อาทิตย์ละบ่
อาทิตย์กว่าหรอ
โอ้มาอยู่กับเพิ่นอาทิตย์ว่าเพิ่นคือบ่ไล่บัด
น้ำท่วม
อ๋อผมก็น้ำท่วม โอ้ก็ซอยกันเนาะเออดีดีดี
นะ
เออ
โอ้สิไปทางไหน
เออเออ
หาขึ้นมาสูงมาเรื่อย
เออ
อยู่สูงคันท่วมเมื่อพี่ก็สิได้เข้าวัดพุ่นละคือ
เออ
ท่วมคือกัน
วัดก็สิท่วมบ่วัดก็ต้องไปต้องพุ่น
น้ำเขา
นั่นที่ล่ะ
ดูดิครับน้ำท่วมแต่ก็ยังมีความสุขกันได้ ตามประสาบ้านๆครับ